นาย ณภัทรเขินตัวบิดบอกใบเฟิร์นน่ารักมากอยากจีบไปเรื่อยๆ เรียกว่าเป็น friend zone มานานค่ะพอถึงเวลาที่รู้หัวใจตัวเองก็พร้อมจะข้ามเส้นความเป็นเพื่อนแล้วสักทีสำหรับพระเอกหนุ่มนาย ณภัทรที่ก่อนหน้านี้รวบรวมความกล้าปรึกษาผู้ใหญ่ที่เคารพอย่างพี่หนุ่มกรรชัยให้ช่วยเปิดทางให้และก็ตามมาด้วยเจ้าตัวค่ะที่ออกมาประกาศผ่านสื่อชัดเจนแบบเขินๆว่าชอบนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกส่วนด้านทางใบเฟิร์นเองค่ะก็พร้อมเปิดโอกาสให้หนุ่มนายเข้ามาวิ่งเล่นในหัวใจอีกด้วยค่ะและตั้งแต่ทั้งคู่ตกลงศึกษาดูใจกันค่ะด้านพระเอกหนุ่มนาย ณภัทรก็เดินหน้าจีบอย่างเต็มกำลังไม่มีแผ่วเลยทีเดียวให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติแบบที่มันควรจะเป็นซึ่งก็มีคนตาดีแอบเห็นพร้อมกับแนบภาพที่ทั้งคู่ไปเที่ยวสวีทหวานด้วยกันมาให้ได้ชมแถมล่าสุดที่ผ่านมาค่ะก็บินลัดฟ้าไปเที่ยวถึงอังกฤษพร้อมกับปล่อยภาพคู่สุดฟินออกมาให้ได้ชมกันน่ารักจนหลายคนแอบคิดว่าหรือทั้งคู่จะตกลงเป็นแฟนกันแล้วหรือเปล่าส่วนทริปอังกฤษจะหวานแค่ไหนล่าสุดด้านหนุ่มนาย ณภัทรค่ะก็ออกมาให้สัมภาษณ์เขินตัวบิดแบบไม่รู้ตัวประมาณว่าต่างคนต่างไปมีโอกาสได้เจอกันบ้างได้ใช้เวลาด้วยกันมันดีมากใบเฟิร์นน่ารักสุดๆเป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้กันมากขึ้นค่อยๆเรียนรู้กันไปและที่ลงรูปคู่ก็อยากเก็บไว้เป็นความทรงจำยังไม่มีโอกาสพิเศษเอ่ยปากขอเป็นแฟนยังอยากจีบไปเรื่อยๆเขาน่ารักมากโดนแซวก็เขินนะเอาจริงไม่ค่อยมีอารมณ์เขินเท่าไหร่แต่พอมาเจอใบเฟิร์นก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่เขินเหมือนกันเอาเป็นว่าเราไปฟังจากปากคนคลั่งรักแบบเต็มๆเลยดีกว่าค่ะว่าจะเขินตัวบิดแค่ไหน
ไม่เอาจริงๆไม่ได้คิดเลย เราไม่ได้คิดถึงเรื่องการกำหนดคำว่ามันต้องเป็นอะไรกัน แต่รู้สึกว่าการที่เรา เป็นแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันดีต่อความรู้สึกของทั้งคู่เลย ก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติแล้วกัน แต่ก็ สิ่งที่เรา treat เขาสิ่งที่เขา treat เรา มันก็ดีต่อความรู้สึกของเราอยู่แล้ว แล้วก็ดีต่อความรู้สึกของเขาอย่างเงี้ยก็คอยถามกันตลอดเอาจริงๆนะผมว่า ผมยังอยากจีบเขาต่อไปเรื่อยๆเลย ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องสถานะหรือเรื่องอะไร แต่เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้เขา happy แล้วก็อยากจีบเขาต่อเรื่อยๆเขาน่ารักมากๆเลยครับ
สองไหมนะเรามีเสียงสองเสียงสามอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่เสียงเขาน่ารักครับเสียงเขาน่ารักอยู่แล้วครับ
รักไหมจริงทุกวันนี้นายยังเขินอยู่ไหมเพราะคนที่กองอย่างพี่แอนเขาก็แซวว่าเราสดใสที่สุดในกอง
ก็เขินนะ เอาจริงไม่ค่อยมีอารมณ์เขินเท่าไหร่แต่ว่าพอมาเจอเฟิร์นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเราก็เป็นคนขี้เขินเหมือนกันนะ
โอ้ยแล้วถ้าอนาคตจะร่วมงานละครอีกกันอีกเรื่องหรือหนังอีกเรื่องมันจะเล่นได้เหรอ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิไม่รู้เหมือนกันเลยคิดภาพไม่ออก แต่ก็เคยถามกันนะว่าแบบมันจะเป็นยังไงเนาะอยากรู้กันทั้งคู่อย่างเงี้ย
พี่จะขึ้น
ไม่รู้เลยก็อยากจีบไปเรื่อยๆเลยไม่อยากหยุดจีบเลย
อื
<laughs> นั่นแหละครับแค่นั้นแหละ
ม อันนี้อยู่ในโหมดคนคลั่งรักมากๆเลยใช่ไหมคะ
เหรอผมดูคลั่งรักเหรอ
ต้องอยู่
ไม่รู้ รอดูไปเรื่อยๆ <laughs> ครับผม
ให้สัมภาษณ์เขินจนตัวจะบิดออกอาการคลั่งรักขนาดนี้ยังไม่รู้ตัวอีกน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆค่ะเรียกว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันจริงๆเลยนะคะสำหรับหนุ่มนาย ณภัทรและก็สาวใบเฟิร์น